พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมนาฮูม นาฮูมบทที่ 1 คฤวาสเกี่ยวกับกรุงนีนาเว หนังสือเกี่ยวกับนิมิตของนาฮูมชาวบ้านเอลโคช พระพิโรธรุนแรงของพระเจ้า พระยาเวทรงเป็นพระเจ้าผู้หวงแหนและแก้แค้น พระยาเวทรงแก้แค้นและทรงพระพิโรธ พระยาเวทรงแก้แค้นคู่อริของพระองค์ และทรงเก็บความโกรธไว้ให้ศัตรูของพระองค์ พระยาเวกริ้วช้าและทรงฤทธานุภาพใหญ่ยิ่ง พระยาเวจะไม่ทรงปล่อยให้คนผิดลอยนวล พระมรราคาของพระองค์อยู่ในพายุหมุนและพายุ และเมฆเป็นผงคลีแห่งพระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงห้ามทะเล ทรงให้มันเหือดหาย ทรงให้แม่น้ำทั้งหลายแห้งไป บาชานกับคาร์เมลก็เหี่ยว และแขนงอ่อนๆของเลบานอนก็เฉาไป ภูเขาทั้งหลายสั่นสะเทือนเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และบรรดาเนินเขาก็หลอมละลายไป แผ่นดินก็สั่นสะท้านเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ทั้งโลกและทุกคนที่อยู่ในโลกด้วย ใครจะต้านทานพระพิโรธของพระองค์ได้ ใครจะทนความร้อนแรงแห่งความกริ้วของพระองค์ได้ พระพิโรธของพระองค์พุ่งออกมาอย่างกับไฟ โดยพระองค์ศิลาก็แตก พระยาเวห์ประเสริฐ ทรงเป็นที่กำบังแข็งแกร่งในวันยากลำบาก พระองค์เอาพระทัยใส่ผู้ที่เข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ด้วยน้ำท่วมหลาก พระองค์จะทรงทำลายศัตรูของพระองค์ให้ย่อยยับไป และจะทรงไล่ศัตรูของพระองค์เข้าไปในความมืด พวกเจ้าคิดอุบายอันใดต่อสู้พระยาเวห์ พระองค์จะทรงทำลายให้ย่อยยับไป ความทุกข์ยากจะไม่โผล่ขึ้นเป็นครั้งที่สอง พวกเขาเหมือนพงหนามที่เกี่ยวกันยุ่ง และเหมือนคนเมาเหล้า พวกเขาจะถูกเผาผลาญสิ้น เหมือนตอข้าวที่แห้งผาก มีผู้หนึ่งมาจากเจ้าที่คิดอุบายชั่วร้ายต่อพระยาเวห์และแนะนำการอธรรม ข่าวดีสำหรับยูดาห์ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า แม้พวกนั้นจะแข็งแรงและมีจำนวนมากมายด้วย เขาก็จะถูกตัดขาดและล่วงไป แม้ว่าเราให้เจ้าทุกข์ใจ แต่เราจะไม่ให้เจ้าทุกข์ใจอีกต่อไป บัดนี้เราจะทำลายแอกของเขาเสียจากเจ้า และจะหักโซ่ตรวนที่ล่ามเจ้าเสีย พระยาเวห์ตรัสบัญชาเรื่องเจ้าว่า ชื่อของเจ้าจะไม่ถูกหว่านให้แพร่หลายอีกต่อไป เราจะกำจัดรูปสลักและรูปหล่อโลหะจากวิหารแห่งพระของเจ้า เราจะขุดหลุมศพให้เจ้า เพราะเจ้าต่ำช้า ดูเถิด เท้าของผู้นำข่าวดีมาที่บนภูเขา ผู้มาประกาศสันติภาพ โอยูดาเอ๋ย เจ้าจงจัดงานเลี้ยงฉลอง จงแก้บนของเจ้าเถิด เพราะว่าคนอธรรมจะไม่รุกรานเจ้าอีก เขาถูกกำจัดเสียสิ้นแล้ว นาฮูมบทที่2ความพินาศของนครชั่วร้าย ผู้โจมตีขึ้นมาต่อสู้กับเจ้าแล้ว จงรักษาป้อมปราการ จงเฝ้าทางไว้ จงคาดเอว จงรวมกำลังไว้ให้หมด เพราะพระยาเวห์ทรงฟื้นฟูความโอ่อ่าตระการของยาโคบ อย่างกับความโอ่อ่าตระการของอิสราเอล แม้ว่าพวกปล้นได้ปล้นเอาไป และได้ทำลายกิ่งก้านของพวกเขา โล่นักรบของเขาสีแดง ทหารหาญสวมเครื่องแบบสีแดงเข้ม รถรบก็แวบวาบดังประกายเพลิง ในวันเตรียมพร้อมและม้าศึกก็เผ่นโผนไปมา รถรบห่อไปตามถนนอย่างบ้าคลั่ง มันโลดลิ้วไปมาที่ลานเมือง ดูราวกับคบเพลิง และพุ่งไปอย่างสายฟ้าแลบ นายทหารถูกเรียกตัว พวกเขาก็สะดุดเมื่อเดินไป พวกเขารีบรุดไปที่กำแพงเมือง มีเพิงกันอาวุธตั้งขึ้น ประตูทั้งหลายที่แม่น้ำถูกเปิดออก แล้วพระราชวังก็พังทลาย พระราชินีถูกเปลื้องเครื่องทรงและถูกนำไป บรรดาสาวใช้ก็โอดครวญ เสียงพวกนางโศกเศร้าอย่างเสียงนกพิราบ และต่างก็ตีอกของตน นีนาเวก็เหมือนสระน้ำที่น้ำไหลออกมา เขาทั้งหลายร้องว่าหยุดหยุด แต่ก็ไม่มีใครหันกลับ จงปล้นเงิน จงปล้นทอง มีสมบัติมากมายไม่สิ้นสุด มั่งคั่งด้วยของมีค่าทุกอย่าง หมดตัวอ้างว้างและร้างเปล่า หัวใจสลายและหัวเข่าก็สั่นคลอน บั้นเอวก็ปวดร้าวไปหมด ใบหน้าทุกคนซีดเซียว ถ้ำสิงอยู่ที่ไหน คือที่เลี้ยงเหล่าลูกสิง ที่ที่สิงเคยเดินเข้าไป ที่ที่ลูกของมันเคยอยู่ โดยไม่มีผู้ใดไปรบกวน สิงนั้นได้ฉีกอาหารให้ลูกของมันพอกิน และได้คาบคอเหยื่อมาให้พวกเมียของมัน มันสะสมเหยื่อเต็มถ้ำ และสะสมเนื้อที่ฉีกแล้วเต็มรัง พระยาเวจอมทัพตรัสว่า ดูเถิด เราต่อสู้เจ้า เราจะเผาบรรดารถรบของเจ้าให้เป็นควัน และดาบจะสังหารเหล่าลูกสิงของเจ้า เราจะกำจัดเหยื่อของเจ้าเสียจากโลก และจะไม่มีใครได้ยินเสียงผู้สื่อสารของเจ้าอีก นาฮูมบทที่3ความวิบัติที่เลี่ยงไม่ได้ใกล้มาถึง วิบัติแก่เมืองที่แปดเปื้อนไปด้วยโลหิต เต็มด้วยการโกหกและการปล้นสะดม ไม่ว่างเว้นจากการล่าเหยื่อ เสียงหวดของแส้และเสียงกระหึ่มของล้อ ม้าควบและรถรบห่อไป พลม้าเข้าประจันบาน ดาบแวบวาบและหอกแวววาว คนถูกฆ่าเป็นก่ายกอง ซากศพกองพเนิน ร่างคนตายมากมายไม่สิ้นสุด พวกเขาจะสะดุดร่างเหล่านั้น ทั้งนี้เพราะการแพทย์สยานับไม่ถ้วนของหญิงแพทย์สยา ผู้มีเสน่ห์และเป็นเจ้าแห่งวิทยาคม ผู้ขายบรรดาประชาชาติด้วยการแพทย์สยาของนาง และขายตระกูลต่างๆด้วยวิทยาคมของนาง พระยาเวจอมทัพตรัสว่า ดูเถิด เราต่อสู้เจ้า เราจะเปิดกระโปรงของเจ้าขึ้นมาคลุมหน้าเจ้า เราจะให้บรรดาประชาชาติมองดูความเปลือยเปล่าของเจ้า และให้ราชอาณาจักรต่างๆมองดูความอดสูของเจ้า เราจะขว้างของโสโครกใส่เจ้า และเหยียดหยามเจ้า และจะทำให้เจ้าเป็นเป้าสายตาคนอื่น ทุกคนที่แลเห็นเจ้าจะหนีไปจากเจ้า และกล่าวว่า นีนาเวเป็นเมืองร้างเสียแล้ว ใครเล่าจะสงสารเธอ จะไปหาผู้ปลอบโยนเจ้าจากที่ไหน เจ้าวิเศษกว่าเมืองเทเบส ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำไนล์หรือ ซึ่งมีน้ำรอบนคร มีทะเลเป็นที่กำบัง มีห้วงน้ำเป็นกำแพงเมือง คูชเป็นกำลังของเมืองนี้ ทั้งอียิปต์ด้วย และอำนาจก็มีมากมายไม่สิ้นสุด ทั้งพูดและลิเบียก็เป็นภาคีเมืองเทเบส ถึงกระนั้นเมืองนั้นก็ยังถูกกวาดไป เธอตกไปเป็นเชลย ลูกเด็กเล็กแดงของเธอก็ถูกเหวี่ยงลงแหลกเป็นชิ้นๆ ที่หัวถนนทุกสาย เขาจับฉลากแบ่งผู้มีเกียรติของเมืองนั้น และคนใหญ่คนโตทั้งสิ้นของเมืองนั้นก็ถูกล่ามโซ่ตรวน เจ้าจะมึนเมาไปด้วย เจ้าจะงงงวยไป เจ้าจะแสวงหาที่ลี้ภัยจากศัตรู ป้อมปราการทั้งสิ้นของเจ้าจะเป็นเหมือนต้นมะเดื่อ ที่มีผลมะเดื่อสุกรุ่นแรก เมื่อถูกเขย่าก็จะตกเข้าปากของผู้กิน ดูเถิดกองทัพของเจ้าก็เหมือนผู้หญิงอยู่ท่ามกลางเจ้า ประตูเมืองแห่งแผ่นดินของเจ้าก็เปิดกว้างให้แก่ศัตรูของเจ้า ไฟได้กลืนกินดานประตูของเจ้าแล้ว จงขนน้ำขึ้นไว้เพราะจะถูกล้อม จงเสริมกำลังป้อมปราการของเจ้าจงลงไปในบ่อดินเปียกและจงย่ำปูนสอให้เข้ากันดีและไปเอาแม่พิมพ์อิฐมาไฟก็จะคลอกเจ้าที่นั่นดาบก็จะฟันเจ้า มันจะกินเจ้าเสียอย่างตั๊กแตนวัยกระโดด จงเพิ่มพวกเจ้าให้มากอย่างตั๊กแตนวัยกระโดด จงเพิ่มให้มากเหมือนตั๊กแตนวัยบิน เจ้าเพิ่มพวกพ่อค้าให้มากกว่าดวงดาวในท้องฟ้า ตั๊กแตนวัยกระโดดนั้นลอกคราบแล้วก็บินไปเสีย พวกเจ้านายของเจ้าก็เหมือนตั๊กแตนวัยบิน พวกข้าหลวงของเจ้าก็เหมือนฝูงตั๊กแตนเกาะอยู่ที่รั้วในวันอากาศเย็น พอดวงอาทิตย์ขึ้นมันก็บินไปหมด ไม่มีใครทราบว่ามันไปที่ไหน โอกษัตริย์แห่งอัสซีเรียเอ๋ยบรรดาผู้เลี้ยงแกะของเจ้าหลับเสียแล้ว พวกเจ้านายของเจ้าก็เคลิ้มหลับไป ชนชาติของเจ้ากระจัดกระจายอยู่ตามภูเขา และไม่มีผู้ใดรวบรวมได้ ความเจ็บปวดของเจ้าไม่มีบรรเทา บาดแผลของเจ้าก็สาหัส ทุกคนผู้ได้ยินข่าวของเจ้าต่างก็ตบมือเยาะเจ้า เพราะมีใครเล่าที่ไม่ได้ถูกเจ้าทำร้ายเรื่อยมา